To smoke when the fire is fierce. No, pick yourself up, 'cause legends never die. When the world's calling you.
เอาละครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าไอเต้แซดเนี่ยมันเอาไอดีใครมาเล่นนะครับผม ผมขอบอกนะครับว่าเต้แซดนะครับเอาไอดีสำรองพี่ไปเล่น ก็ไอดีนี้เป็นไอดีของพี่นะครับ แต่พี่ให้มันแบบฟรีๆแค่เป็นเพื่อนอ่ะนะก็พี่ให้ไอดีนี้เต้แซดแบบฟรีๆไม่คิดสตังค์สักบาทนะครับ แต่ข้อเสียคือพี่เอาไอดีเก่ามันมาแจกนะครับ ก็วันที่ 30 เจอกันนะครับผมเพราะว่าพี่เอาไอดีเต้แซดวันที่ 30 มาแจกนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวพาดูนะครับว่าไอดีนี้มีอะไรบ้างครับบอกเลยว่าไอดีนี้พี่ให้เต้แซดแบบฟรีนะครับผมชุดไม่ต้องมาดูนะครับมาดูที่คอลเลกชันดีกว่านะครับคอลเลกชันนี้บอกเลยว่าโคตรจะดีนะครับผมนะเออก็ดูไปแบบไม่ต้องอะไรมากนะครับผมไงพี่ก็ไม่ได้แจกไอดีนี้คือพี่ให้ไอดีนี้เต้แซดแบบฟรีไปแล้วนะก็คือพี่เข้าแบบยังไม่ได้บอกมันนะครับ ว่าตอนนี้พี่เข้าไอดีมันพี่ยังไม่ได้บอกมันเลยนะก็เดี๋ยวนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนะคือไอดีนี้เต้แซดได้ฟรีครับน้องนะ <laughs> ก็พวกเองไม่ต้องอิจฉานะครับผมวันที่ 30 พี่เอาไอดีมันมาแจกเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่ไอดีนี้ ก็ดูเอานะครับผมนะเดี๋ยวดูสกินปืนนะครับสกินปืนมีอะไรบ้างครับประมาณนี้เลยนะครับ มีตัวม่วงถาวร มี AK มังกรแดงถาวรนะครับ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยนะครับผมนะ AK นิคอนนะครับบอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยท่านผู้ชมมีสกาไททันด้วยนะครับผมมีสกาไททันด้วยนะครับ แล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมมีก็ไอดีนี้พี่ให้เต้เทศแบบฟรีไม่คิดตังค์สักบาทนะครับผม ก็จะว่าเด็ดเลยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ มีฟาร์มาลูน่าด้วยนะครับผมนะ ถ้าใครสนิทกับพี่มากๆนะครับ บอกเลยว่าพี่ให้ดีฟรีทุกคนแน่นอนนะ <laughs> ก็นี่คาตานะถาวรนะครับผมนะ ก็ถามว่าถ้าพวกเองทักมาถ้าพวกเองจะตีสนิทกับพี่ตอนนี้บอกว่าสายเกินไปแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะเอาไอดีเต้แซดนะครับไปนะครับไปเกลียร์ในโหมดฟรีสตาร์นะครับ โดยการไปขอคนอื่นมีเพศสัมพันธ์นะ ก็ฝากกดไลค์ติดตามกันด้วยนะครับก็ลิงก์ช่องเต้แซดทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเต้แซดกันด้วยนะครับผมบอกเลยว่าการเกรียนครั้งนี้นะครับเต้แซดยังไม่รู้นะครับผมนะ ก็ไอดีของพี่อ่ะทำไมหรอก็จะเอามาเกรียนแค่นี้มันไม่ได้ใช่ไหมก็เดี๋ยวเราจะมาเกรียนเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะกำการย่อใส่ใครดีนะ เย้คนนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเจ้าดื้อนะครับ ผมสำนักเจ้าก็ด้วยนะครับผมนะโอ้ยทำไมเขาไม่ตอบรับแอดผมเลยท่านผู้ชมเฮ้ยเขาย่อว่ะเขาย่อท่านผู้ชมนะแล้วเราจะขอเขามีเพศสัมพันธ์นะครับผมมาขอถามดีกว่าชื่ออะไรเอ้ยตามผมไปตามเขาไปก่อนหยิดเคเอ้ยเขาไม่สนใจผมเลยอะครับผมทำไมอะผมไม่ได้ใส่เติมหรอกถามว่าชื่ออะไรดีกว่านะครับผม ชื่ออะไรครับพี่เป็นมันขึ้นได้นะครับ ชื่ออะไรครับ อันนี้เขาเรียกว่า นกแดกไหม อันนี้เขาเรียกว่านกแล้วกันนะครับผม อันนี้ดีกว่า ใบไผ่ดีกว่านะท่านผู้ชม สวัสดีครับน้องสาว เว้ย เขาไม่สนใจผมเลยท่านผู้ชม อาจเป็นเพราะอะไรอ่ะ เอ้ย คนนี้ก็ได้ คนนี้ดีกว่า คนนี้ดีกว่า เยส หม่าม้าว่ะ มาคุยกันหน่อยได้ไหม มาคุยกันหน่อยได้ไหม ถามดีกว่าครับ ชื่ออะไรครับผม ชื่ออะไรครับ เยส ได้ว่ะ ได้ว่ะ คลิปนี้ขอแค่ 20 ไลค์นะครับผม คลิปนี้ขอแค่ 20 ไลค์นะครับผม การเกรียนครั้งนี้โดยการเอาไอดีของบักเต้แซดมาขอมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับผมนะ แล้วถามว่าอายุดีกว่า ถามอายุก่อน เดี๋ยวจะติดคุกติดตะรางนะครับ แฮ่ ไม่ใช่แล้วนะครับผม อายุล่ะ อายุเท่าไหร่ครับนี่ เยส เยส มีเต้นโชว์ว่ะ เย็ดเข้ 13 อ่ะ
FBI, open up!
ถามว่าเราชื่อเต้ ไอ้เหี้ย เราชื่อเต้ เราชื่อเต้เท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ดีวะ อายุ 14 กันนะ เราชื่อเต้นะน้องสาว รู้จักบ่เต้แซดอะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเต้แซดด้วยนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนั่นเลย ไอ้ฮิฮิ ปีอะไรอะ ไอ้ปี <laughs> แป๊บนึง เอ้า โอ้โห มันชอบวิ่งเองนะท่านผู้ชมนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เย็ดเข้ เดี๋ยวใกล้ๆ สัก 3-4 นาทีเดี๋ยวผมจะขอเขามีเพศสัมพันธ์นะ เพื่ออะไรนี่ ถามว่าโสดไหมดีกว่า โสดไหมครับ โสดไหมครับ ขำ ขำ มีขำ มีขำ เราจะขอเขามีเพศสัมพันธ์นะครับผมนะ คลิปนี้ไม่ได้ลามกอนาจารนะครับ สร้างเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าซีเรียส อย่าดราม่ากันนะครับผมนะ แล้วก็ไม่ต้องทักมาขอรหัสนะครับผม บอกเลยว่ารหัสนะครับ พี่แจกวันที่ 30 นะครับ รอได้เลยนะครับท่านผู้ชม บอกว่ามีแฟนยังดีกว่า มีแฟนยัง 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 เขาไม่ตอบผมเลยท่านผู้ชม คิดว่าไงอะครับน้องๆ เอ้ยฮิฮิ มีแฟนยังน้องสาว โหย พี่อายุ 13 เอ้ย พี่อายุ 14 ปีเองนะครับน้องๆ โสดสนิทอะ อือ ใช่เหรอ แบบเป็นแบบภาษาวัยรุ่นนะ ใช่เหรอ ขออนุญาตบอกว่า อายี่ สวัสดีน้องสาว น้องมิ้นนะครับ จำผิดนะ ใช่จ้า ตามเรามา ผมนะครับจะไม่ให้แบบยังไงดี ไม่อยากให้ใครรู้ว่าผมพิมพ์แล้วนะ มันจะลามกอนาจารเกินไปนะครับผม ผมรับไม่ได้นะ เอ้ย เดี๋ยวคนอื่นจะรับไม่ได้นะ ก็ผมขออนาจารคนเดียวพอแล้ว ไอ้ฮิ เขากำลังตามผมมานะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะโหนสลิงนะครับผม เพื่อจะแบบไปที่มิดชิดนะครับผม ผมจะบอกว่าขอมีเพศสัมพันธ์ได้ไหม แบบเลยแบบจุกๆ เลยอะ แบบเน้นๆ เลยท่านผู้ชม ตรงนี้ดีกว่า เอ้ย เนี่ยแหละกำลังดี เอาเลยดีกว่า เอาเลยนะ เธอ ขอตอบมาก่อน เราเลยจะบอก เดี๋ยวขอตอบมาก่อนท่านผู้ชม เรา เอ้ย เออ มันจะวิ่งอะไรนักหนา แบบคือกดยากมาก เพราะมันขยายตัวพิมพ์ไม่ได้นะ เรามีอะไรจะบอกเด้ออีหล่า ขอซ้ำได้ไหม <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ มันแย่ เดี๋ยวบอกว่าขอมีเพศสัมพันธ์ เต้แซด คลิปนี้ ถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าซีเรียสนะเพื่อน เอาง่ายคือค่ารหัสนะ ขอมีเพศ เอ้ย ขอมีอะไรได้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า
Surprise, motherfucker.
ว่าจะพิมพ์ขอมีเพศสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวมันจะอนาจารเกินไปนะครับ โอ้ ดูดิ เอ้ย เขาอยู่ห่างกับผมเลยอะ ท่านผู้ชมคิดว่าไงอะ เกิน ฮ่าฮ่าฮ่า เอาง่ายๆ เอาง่ายๆ เอ้ย ผมพิมพ์ตรงเกินก็มันก็น่าไม่ดีนะ เอาง่ายๆ ขอมีเพศสัมพันธ์ เย็ดเข้ จัญไรจริงๆ <laughs> กินเด็ก อ๋อ มันอมตะ <laughs> มันอมตะนะ อมตะครับน้องๆ กินเด็กอมตะรู้จักเปล่า <laughs> เย็ดเข้ ได้ปะ ถามก่อนได้ปะ เต้ มึงไม่ต้องห่วงเพื่อน กูก็แค่หาแฟน มึงเห็นมึงบอกมึงไม่มีแฟนนะเพื่อน กูก็หวังดีหาแฟนให้ เป็นไง เป็นไงเพื่อน กูเป็นไงเพื่อน กูเป็นเพื่อนที่ดีใช่ไหมเพื่อน ไอ้เหี้ย เพื่อนที่ดีก็แบบอย่างนี้นะครับน้องๆ แบบหาแฟนให้เพื่อนนะครับ ไอ้เหี้ย ไอ้ว่าขอจีบได้ไหม ขอจีบได้ไหม โอเค เดี๋ยวจะจบคลิปแล้วท่านผู้ชม ก็ไม่อยากอัดอะไรมากครับผม ก็แค่มาหาแฟนให้เพื่อนเฉยๆอะ เป็นไงเพื่อนเต้ ก็มึงควรต้องภูมิใจอะ แบบมีเพื่อน <laughs> เอ้ย พิมพ์อะไรวะ <laughs> ผมอ่านไม่ออก โอเค โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะผม บาสแซดขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ตามมันด้วยนะครับผมนะ ก็เจอกันในคลิปหน้าครับผม ก็ฝากติดตามช่องเต้แซดด้วยนะครับ เป็นช่องใต้คลิปนี้เลยนะครับ เพราะมันสอนตั้งค่าได้ดีมากนะท่านผู้ชม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมเต้แซด เอ้ย บาสแซดขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ